พุทธธรรมสำหรับนักบวชในเช้าของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เพื่อเฝ้าทูลถามธรรม ของศีลพระภิกษุ ในหมวดต่อไป เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์ พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้ว จึงได้กล่าวทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะมาเฝ้าทูลถาม ถึงธรรมในหมวดที่สี่ ของเสขิยวัตร ปกิณกะ นะเจ้าค่ะในหมวดนี้ มีทั้งหมดสามข้อพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย แล้วในหมวดนี้ กล่าวถึงในเรื่องใด บ้างละลูก ลูกจงกล่าวธรรมนั้น มาเถิดพระยาธรรม
สาธุเจ้าค่ะในหมวดนี้ได้กล่าวถึงกิริยามารยาทในการขับถ่ายปัสสาวะ อุจจาระ ของพระภิกษุพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย จงตั้งใจ ฟังไว้ให้ดี แล้วนำธรรมนี้ ไปเผยแผ่ ลูกเอ๋ย การที่ต้องกล่าวถึง วิธีการ ถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะของพระภิกษุนั้น ก็เพราะว่ายังคง เป็นสิ่งที่มีความเกี่ยวข้อง กับกายของพระภิกษุ ซึ่งในหมวดของ เสขิยวัตรนี้ ทั้งเจ็ดสิบห้าข้อ ก็บัญญัติเอาไว้ เพื่อมารยาท อันดีงาม ของพระภิกษุ และการขับถ่าย ก็ยังคงอยู่ใน กิริยามารยาท ของพระภิกษุเช่นเดียวกัน พระยาธรรมเอ่ย สามข้อสุดท้าย ในปกิณกะนี้ จึงต้องบัญญัติ เพื่อตีกรอบให้ครบองค์ ของการประพฤติปฏิบัติ เพื่อมารยาทของภิกษุรูป เช่นในหมวดที่ผ่านมาทั้งสามหมวดนั้น ก็ได้กล่าวถึง มารยาทที่ไปในบ้าน เรื่องนุ่งห่ม การสำรวมระวังการพูดคุย ให้อยู่ในอาการที่เหมาะสม หรือกิริยามารยาท ที่ควรประพฤติในการรับบิณฑบาต และฉันภัตตาหารลูก รวมถึง ในการแสดงธรรม ลูกเอ๋ย เสขิยวัตรปกิณกะ จึงเป็นอีกหนึ่งสิ่ง ที่ควรประพฤติปฏิบัติตาม เพื่อภิกษุนั้น จะได้สำรวมโดยทั้งหมดของกาย เพื่อความเหมาะสม ในการเป็นภิกษุลูก เมื่อภิกษุทั้งหลาย ประพฤติปฏิบัติตาม กิริยามารยาท ทั้งสี่หมวด ที่ได้บัญญัติเอาไว้นี้ ย่อมทำให้ก่อเกิดประโยชน์ แก่ภิกษุผู้ประพฤติปฏิบัติตามลูก และยังเป็น อีกสิ่งหนึ่ง ที่ช่วยให้การเผยแผ่ธรรมนั้น เป็นไปด้วยดี เรื่องกิริยามารยาทของภิกษุ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งนัก จึงได้บัญญัติเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย ลูกเอ๋ย การบัญญัติในสิ่งแต่ละข้อนั้น ล้วนแล้วแต่มีเหตุของมัน ที่ซ่อนเอาไว้อยู่ พระยาธรรมเอ๋ย จงกล่าวธรรม ที่ได้บัญญัติเอาไว้ใน หมวดที่สี่ของเสขิยวัตรปกิณกะนี้มาเถิดลูก
สาธุเจ้าค่ะ ต่อไปศีลของพระภิกษุ ข้อที่สองร้อยสิบแปด หรือเสขิยวัตรปกิณกะ ข้อที่หนึ่งพระพุทธเจ้าค่ะ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ภิกษุไม่เป็นไข้ ไม่ยืนถ่ายอุจจาระปัสสาวะ พระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ภิกษุผู้ใดก็ตาม ที่มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้วนั้น ไม่ควรยืนถ่ายอุจจาระ หรือว่าปัสสาวะ ไม่ควรประพฤติเช่นนั้นลูก เพราะเป็นการ ไม่เหมาะสม สำหรับการกระทำเช่นนั้นลูก ลูกเอ๋ย ควรรักษามารยาท เล็กๆน้อยๆเหล่านี้เอาไว้ด้วย เพราะว่าการเป็นภิกษุ คือบุคคลผู้ที่เป็น องค์ที่สาม ขององค์พระรัตนตรัย ถือเป็นผู้ประเสริฐดีแล้ว และภิกษุสงฆ์นั้น ก็ยังคงโปรด ทั้ง มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จิตวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพทุกภูมิ บุคคลผู้เป็นภิกษุ จึงควรสำรวมระวังกาย ทั้งต่อหน้าผู้อื่น ลับหลังผู้อื่นทุกอิริยาบถลูก เพราะในที่ ที่เราประพฤติในที่ใดก็ตาม อาจมี เทวดา หรือว่ามีภูมิต่างๆที่เขาอาจเฝ้าดูอยู่ นี่คือภิกษุ เราจึงควรประพฤติทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ดีงามที่สุดลูก จึงจะเหมาะสม สมควรแก่การเป็นภิกษุ รวมถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านี้ แต่เราก็ยังสามารถ ฝึกฝนตนให้สำรวม ให้ประพฤติตามได้ ตัวของเรานี้ จึงเป็นผู้ ที่สามารถฝึกฝนตนด้วยดีแล้ว จึงเป็นผู้ประเสริฐ ตามองค์พระ อริยสงฆ์เจ้าได้ ลูกเอ๋ย ภิกษุทั้งหลาย ควรรักษามารยาทในการขับถ่ายด้วยลูก
สาธุเจ้าค่ะ ต่อไป ศีลของพระภิกษุ ข้อที่สองร้อยสิบเก้า หรือเสขิยวัตร ปกิณกะ ข้อที่สองพระพุทธเจ้าค่ะ ใต้บัญญัติเอาไว้ว่า ภิกษุไม่เป็นไข้ ไม่ขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะหรือบ้วนน้ำลาย ลงในของเขียว เช่นพันไม้ ใบหญ้าต่างๆพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันลูก เว้นภิกษุผู้เป็นไข้ ผู้ไม่สบายกาย ไม่มีกำลังสมบูรณ์ แต่ภิกษุ ผู้ที่มีกำลังกายที่สมบูรณ์นั้น ควรพิจารณาให้ถี่ถ้วน ก่อนที่ตนนั้น จะขับถ่ายของเสีย ลงในที่ใด ต้องดูสถานที่ ที่เหมาะสมลูก พระยาธรรมเอ่ย การที่ภิกษุนั้น ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ หรือบ้วนน้ำลาย ลงในของเขียว บางทีภิกษุอาจจะลืมดู ว่าที่ตรงนั้น มีพืช ที่เป็นของคฤหัสถ์ หรือว่ามีเทวดา ที่อยู่ ในที่ตรงนั้น ด้วยความรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ซึ่งอาจเบียดเบียนทั้งต่อมนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว เป็นผู้ไม่ควรประพฤติการเบียดเบียน ต่อใครคนใดคนหนึ่ง จึงเป็นสิ่งที่ภิกษุ ควรรักษามารยาท ในการขับถ่ายไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะหรือบ้วนน้ำลายก็ตาม ภิกษุทั้งหลาย จึงควรรักษาศีลข้อนี้เอาไว้เพื่อไม่เป็นการเบียดเบียน เพื่อฝึกฝนตน ให้สามารถฝึกได้ ในสิ่ง ที่บุคคลทั่วไปฝึกไม่ได้ เพื่อตนนั้น จะได้เหมาะสม กับความเป็นภิกษุ เพื่อความเป็นภิกษุในตน จะได้ไม่มีรูรั่ว เพื่อตนนั้น จะได้ พบกับความสำเร็จคือสามารถฝึกฝนตน แม้แต่เรื่องเล็กน้อยก็ฝึกฝนได้อย่างนั้นละลูก
สาธุเจ้าค่ะ ต่อไป ศีลของพระภิกษุ ข้อที่สองร้อยยี่สิบพระพุทธเจ้าค่ะ หรือเสขิยวัตรปกิณกะ ข้อที่สามพระพุทธเจ้าค่ะ ได้บัญญัติเอาไว้ว่าภิกษุไม่เป็นไข้ ไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะหรือบ้วนน้ำลายลงน้ำพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย น้ำห้วยในบึงในสระ ตรงไหนก็ตามลูก อาจมีการใช้สอยในน้ำเหล่านั้น และในน้ำนั้นก็ยังมีสัตว์น้ำ ที่ยังคง ดำรงชีวิตอยู่ การกระทำอันใด ที่เป็นการทำลาย เป็นการสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลาย ไม่ควรทำลูก ภิกษุจึงควรพิจารณาดูให้ดีเสียก่อน เมื่อตน จะกระทำการสิ่งใดไป ควรดูในที่ตรงนั้น ให้ดีว่าเหมาะสม หรือเปล่าแล้วจึงค่อยทำลูก จะได้ไม่เป็นการเบียดเบียนผู้อื่น ลูกทั้งหลายเอ๋ย การเบียดเบียนผู้อื่นนะลูก ไม่จำเป็นที่เขาจะเห็น หรือไม่เห็น การกระทำอันนั้นก็ถือว่าเป็นการเบียดเบียนแม้เขาไม่รู้เลยก็ตาม ภิกษุทั้งหลาย จึงควรประพฤติปฏิบัติตามสิ่งที่ได้บัญญัติเอาไว้ เพื่อป้องกันการเบียดเบียนผู้อื่นลูก
สาธุเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็แลดูจะลำบากหน่อยนะเจ้าค่ะ ถ้าเกิดว่าภิกษุ จะต้องประพฤติปฏิบัติตามทุกสิ่งทุกอย่างนี้ ถ้าความคิดเช่นนี้เกิดกับภิกษุ ภิกษุควรมีการพิจารณาเช่นใดเลยเจ้าค่ะ เพื่อจะได้เห็นว่ามันไม่ยุ่งยากยุ่งเหยิงจนเกินไป พระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย แท้ที่จริงแล้ว การบัญญัติในศีลทุกข้อ ก็ล้วนแล้วแต่มีเหตุและผล ที่ซ่อนอยู่ในนั้น ภิกษุ ผู้ที่ไม่รู้ มองศีลข้อห้ามแต่เพียงผิวเผิน ก็อาจจะทำให้วิตกกังวล รู้สึกว่ายุ่งเหยิงวุ่นวายยิ่งนัก เรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิก ก็ต้องบัญญัติเอาไว้ แต่ลูกเอ๋ย ถ้าลูกมองดูให้ชัดเจน พิจารณาให้ลึก จะทำให้ลูกเข้าใจว่าการเป็นผู้ประเสริฐดีแล้ว ต้องประพฤติแต่ในสิ่ง ที่ประเสริฐและที่ดี ไม่ประพฤติ ในสิ่งที่ บุคคลธรรมดาทั่วไป เขากระทำกัน เพราะการกระทำ ที่เป็นปกติ ของมนุษย์ทั่วไป ของบุคคลทั่วไป อาจยังคงมี การกระทำที่เบียดเบียน ต่อผู้อื่น ไม่ว่า จะเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม ก็ยังคงเป็นการเบียดเบียนอยู่ลูกเอ๋ย แต่ถ้าภิกษุทั้งหลาย ประพฤติปฏิบัติตามกิริยามารยาท ทั้งเจ็ดสิบห้าข้อที่ได้บัญญัติเอาไว้ ในเสขิยวัตรนี้แล้ว ลูกทั้งหลายนั้น ก็จะมีการประพฤติ ที่แตกต่างจาก บุคคลทั่วไป และศีลทั้งเจ็ดสิบห้าข้อนี้ ก็ได้สร้างขึ้นมาเพื่อรัดกุม ให้ลูกนั้นประพฤติอยู่ในความเหมาะสม ซึ่งเป็นสิ่ง ที่สามารถฝึกฝนตัวของลูก ให้แตกต่างจากบุคคลทั่วไป ให้เป็นผู้ประเสริฐดีแล้วเหมาะสมแก่การกราบไหว้บูชา และยังคงทำให้ลูกนั้น เป็นผู้ห่างไกล จากกิเลสและตัณหา สามารถฝึกฝนตนได้ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆลูกก็ยังทำได้ พระยาธรรมเอ่ย ภิกษุผู้พิจารณาถึงเบื้องลึกเช่นนี้ ก็จะเข้าใจเหตุที่บัญญัติศีลทั้งหลาย และจะน้อมประพฤติปฏิบัติ ตามศีลทุกข้อเหล่านี้ด้วยดี เมื่อกระทำเช่นนั้น ประโยชน์ย่อมก่อเกิด แก่ภิกษุผู้ปฏิบัติตามลูกเอ๋ย ทุกสิ่งและทุกอย่าง ก็มีเอาไว้ เพื่อที่จะช่วยให้ลูกทั้งหลาย ห่างไกลจาก การกระทำ ที่ไม่ดี พระยาธรรมเอ๋ย ในโลกใบนี้นะลูก เรามองผิวเผินก็เห็นเป็นธรรมดาของโลก แต่ภิกษุเป็นผู้ที่จะประพฤติตนให้อยู่เหนือโลก อยู่เหนือโลกอย่างไรเรา ก็เป็นผู้หลุดพ้นจากวัฏสงสารไงลูก จึงต้องประพฤติปฏิบัติฝึกฝนตน ให้ตนนั้น มีการประพฤติ ที่แตกต่างจากคนทั่วไป เพื่อตนนั้น จะได้ไม่กระทำกรรมเล็กกรรมน้อย ซึ่งที่มองว่าเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เป็นภิกษุ คฤหัสถ์ทั้งหลาย มองว่าเรื่องฆ่าไก่ มองว่าเรื่อง การกล่าวโทษคนนั้นคนนี้ หรือมารยาทต่างๆเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งเหล่านั้นจึงเป็นเหตุบกพร่องเล็กๆน้อยๆที่เจาะให้มีรูรั่วแห่งการทำความดี บุคคลผู้เห็นโลกเป็นธรรมดา จึงยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกเป็นธรรมดา ตามสิ่งที่ตนนั้นมองเห็นโลก แต่ภิกษุทั้งหลาย คือบุคคลที่จะปฏิบัติให้ตนอยู่เหนือโลก คือออกจากโลกจากวัฏสงสารนี้ไป ภิกษุจึงควรประพฤติ ในสิ่ง ที่จะควบคุมบังคับตน ให้ประพฤติในสิ่งที่อยู่เหนือโลก ทำในสิ่ง ที่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาของโลก เพราะตนจะเป็นผู้ฝึกฝน ให้อยู่เหนือความธรรมดา ในกิเลสและตัณหานั้นลูกเอ๋ย ภิกษุทั้งหลาย จึงควรฝึกฝนตน ให้มีมารยาทตามทั้งเจ็ดสิบห้าข้อ ที่ได้กล่าวมาในเสขิยวัตรนี้ เพื่อลูกนั้น จะได้เป็นผู้ปฏิบัติดี เป็นผู้เหมาะสมแก่การเป็นภิกษุ และความเหมาะสมนั้นก็จะพาให้ลูกห่างไกลจากกิเลสและตัณหา ทั้งหลาย ลูกเอ๋ย การฝึกฝนจิต เป็นเรื่องสำคัญยิ่งนัก การฝึกฝนกาย ก็เป็นเรื่องสำคัญยิ่งนัก การฝึกฝนวาจาก็เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งนัก ฉะนั้นลูกทั้งหลาย เมื่อลูกสำรวมทั้งกายวาจาและใจ ให้อยู่ในกรอบของเสขิยวัตรทั้งเจ็ดสิบห้าข้อนี้แล้ว ลูกย่อมพ้น จากความทุกข์พบมรรคผลนิพพาน ตรัสรู้เข้าสู่พระนิพพานเป็นองค์พระอรหันต์ได้ลูก
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาลูกทั้งหลายให้ได้เข้าใจในศีลข้อต่างๆที่ได้บัญญัติเอาไว้ ในมารยาทของพระภิกษุพระพุทธเจ้าค่ะ บัดนี้พระองค์ก็ได้ทรงเมตตาชี้ทางให้ลูกทั้งหลายทั้งกาย วาจาและใจความสำรวมที่คลุมไว้โดยทั้งหมดแล้ว ลูกก็จะน้อมไปประพฤติปฏิบัติตามกราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาชี้ทางลูกทั้งหลายในหมวดเสขิยวัตรทั้งสี่หมวดนี้ด้วยเจ้าค่ะสาธุ